Chevrolet Camaro Chevrolet Camaro ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1967 ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะรถสปอร์ตอเมริกัน ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างไรก็ตามการผลิตคามาโรรุ่นเครื่องยนต์เบนซินได้สิ้นสุดลงในเดือนธันวาคม 2023 ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตของรถรุ่นนี้มาร์ค รอย Mark Reuss ประธานของ General Motors General Motors ได้แสดงความคิดเกี่ยวกับการนำคามาโรก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยไม่ต้องการให้เป็นรถ crossover ไฟฟ้าหรือ SUV แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของคามาโรไว้ ในขณะนี้มีการคาดการณ์ว่าคามาโรไฟฟ้าอาจมาในรูปแบบคูเป้ 4 ประตูคล้ายกับ Dodge Charger EV หรืออาจมีทั้งรุ่นคูเป้ 2 และ 4 ประตูรอยยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ราคาอาจใกล้เคียงกับ Chevy Equinox EV ซึ่งเริ่มต้นที่ 34,995 ดอลลาร์สหรัฐ และอาจได้รับเครดิตภาษีอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาลมูลค่า 7,500 ดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Chevrolet Corvette 3500 ปี 2026 จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่แนวโน้มของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่มุ่งสู่พลังงานไฟฟ้า และการพัฒนารถสปอร์ตไฟฟ้าทำให้เป็นไปได้ว่า Corvette 3500 อาจเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงให้ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยคงไว้ซึ่งสมรรถนะและการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Corvette การเปลี่ยนผ่านสู่ยานยนต์ไฟฟ้าไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ และลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วทำให้รถสปอร์ตไฟฟ้ามีระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานขึ้น และการชาร์จที่รวดเร็วขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจใน Chevrolet Corvette 3500 ปี 2026 ควรติดตามข่าวสาร จาก Chevrolet อย่างใกล้ชิด เพื่อรับข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นปัจจุบันเกี่ยวกับสเปคราคาและวันที่เปิดตัวการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และ Corvette 3500 อาจเป็นหนึ่งในรุ่นที่นำเสนอประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้นในยุคของยานยนต์ไฟฟ้า